มาดูสถิติยอดการจัดส่งและการเติบโตของวงการสมาร์ทโฟนทั่วโลกใน 3 เดือนแรกของปี 2021 นี้กันครับ คุณผู้ชมครับวันนี้ผมเอาสถิติมาคุยกันสักนิดหนึ่งนะครับนี่เป็นการรวบรวมโดยบริษัท Canalys นะครับซึ่งบริษัท Canalys เนี่ยเขาจะเป็นบริษัทที่จะไปนับยอดการจัดส่ง ออกจากโรงงานของแต่ละบริษัทนะออกจากสต็อกของแต่ละบริษัทเนี่ยเขาจะไปนับยอดตรงนั้นนะฮะแล้วก็มาทำสถิติรวมว่าในแต่ละไตรมาสของแต่ละปีมีบริษัทไหนมียอดการจัดส่งมากขึ้นน้อยลงเท่าไหร่นะครับเป็นสถิติมากขึ้นแค่ไหนนะครับแต่ละปีนะฮะอันนี้คือสถิติของเดือนมกราคมถึงเดือนมีนาคมนะครับไตรมาสแรกของปี 2021 นี้นะครับมาลองเปรียบเทียบดูว่า ปีที่แล้วตอนเริ่มโควิดใหม่ๆก็ช่วงนี้แหละนะฮะกับปีนี้หลังจากผ่านโควิดไปแล้ว1ปีตลาดสมาร์ทโฟนเติบโตขึ้นแค่ไหนใครขายดีขึ้นบ้างดีขึ้นแค่ไหน มาดูกันครับนะฮะในเดือนมกราคมถึงเดือนมีนาคมของปี 2021 นี้นะครับสมาร์ทโฟนทั่วโลกทุกยี่ห้อรวมกันถูกจัดส่งออกไปจากบริษัทนะครับทั้งหมด347 ล้านเครื่องนะฮะเติบโตจากปีที่ผ่านมาปี 2020 27% ครับ ปี 2020 เนี่ยส่งออกไปแค่ 272 ล้านเครื่องเท่านั้นเองจะสังเกตว่าสถานการณ์โควิดของทั้งโลกตอนนี้ดีขึ้นแล้วโดยเฉพาะเศรษฐกิจของวงการสมาร์ทโฟนใช่ไหมฮะดีขึ้นแล้วนี่ขนาดเดือนมกรากับเดือนกุมภามีนามีปัญหาเรื่องชิปประมวลผลขาดตลาดนะปีนี้นะยอดยังโตขึ้น 27% โอ้โหถ้าไม่มีปัญหาเรื่องชิปขาดตลาดนะอาจจะเติบโตกว่านี้ด้วยซ้ำนะครับอ่ะมาดูว่า 5 อันดับแรกของวงการสมาร์ทโฟนใครขายดีสุดอันดับหนึ่ง Samsung ครับนี่ Samsung ไตรมาสแรกปีนี้ Samsung ขายไป 7 ผมเรียกว่าขายแล้วกันสั้นๆเพราะว่า เขานับจากยอดจัดส่งนะก็คือยอดที่จะขายได้แหละนะฮะไตรมาสแรกนะครับ Samsung ขายไป76 ล้านเครื่อง ปีที่แล้วขาย59 ล้านเครื่องเพราะฉะนั้น Samsung ปีนี้เป็นอันดับหนึ่งแล้วโตขึ้น 28% โอ้โห ครองส่วนแบ่งการตลาดอยู่ 22% นะครับถือเป็น แชร์ที่มากกว่าคนอื่นอยู่อันดับ 2 Apple ครับ iPhone 12 เปรียบเทียบกับ iPhone 11 ปีที่แล้วเป็นยังไงบ้าง iPhone 12 ปีนี้ 3 เดือนแรกของปี 2021 ขายไป 52 ล้านเครื่องครับในขณะที่ iPhone 11 ปีที่แล้วขายได้แค่ 37 ล้านเครื่องโอ้โหแสดงว่าการเปลี่ยนแปลงการเปิดตัวรุ่นใหม่การเปลี่ยนรูปทรงเปลี่ยนโมเดลใหม่ของ iPhone ครั้งนี้ work นะฮะเติบโตขึ้นกว่าเดิมถึง 41% เมื่อเทียบกับปีที่แล้วนะครับ37 ล้านกับ 52 ล้านโอ้โหขายดีต่างกันเยอะนะครับถึงแม้ว่า iPhone mini จะขายไม่ได้ก็รุ่นอื่นๆก็ยังขายได้ดีอยู่นะครับก็ถือว่า Apple ยังมาแรงและเป็นอันดับ 2 อยู่นะครับอันดับ 3 คือใครครับ Xiaomi Xiaomi นะครับ 3 เดือนแรกขายไป 49 ล้านเครื่องครับ ในขณะที่ปีที่แล้วเนี่ยยอดขายต่างกันมาก ปีที่แล้วเนี่ยยอดขายได้แค่ 30 ล้านเครื่องแค่นั้นเอง ปีนี้เพิ่มขึ้นมาถึง 19 ล้านเครื่อง จึงทำให้ Xiaomi นะครับเติบโตขึ้นจากเดิมถึง 62% ทะยานขึ้นมาอยู่อันดับ 3 เลย โอ้โห สุดยอด นี่ขนาด <coughs> มี 11 Ultra นะ ของไม่พอขาย <laughs> มีหลายรุ่นมากนะที่มีขายกันเยอะๆก็คือ Poco F3 แต่ Poco เขาแยกออกไปเป็นอีกแบรนด์หนึ่งแล้วเนาะแต่แบรนด์ของมีเองเนี่ยตอนนี้มือถือนะฮะผลิตไม่ทันครับ ของไม่พอขาย นี่ถ้าของพอขายจะยอดจะสูงกว่านี้อีกนะ นี่ยังได้ 49 ล้านนะครับ อันดับ 4 OPPO ครับ 3 เดือนขายไป 37 ล้านเครื่อง ปีที่แล้วขายไปแค่ 23 ล้านเครื่องเท่านั้นเอง เบ็ดเสร็จ OPPO เติบโตขึ้นมาถึง 60% ซึ่งถือว่าโตมากๆเลยทีเดียวนะครับ อันดับ 5 Vivo ครับ Vivo ก็ 3 เดือนแรกขายไป 36 ล้านเครื่องนะครับ ในขณะที่ปีที่แล้วได้แค่ 24 ล้านเครื่องเอง นี่ปีนี้ถือว่าขายดีกันทุกเจ้าเลยนะครับ 5 อันดับแรกนี่เติบโตกันแบบว่าหลัก 40% 60% นะ มี Samsung เนี่ยขยับน้อยสุด แต่ว่ายังเป็นอันดับหนึ่งอยู่ไง อยู่ที่แค่ 28% เท่านั้นเองนะครับ แสดงว่าปีนี้เนี่ยวงการสมาร์ทโฟนก็ต้องเจริญรุ่งเรืองกัน แล้วก็ เรียกว่าคึกคักอย่างแน่นอน ถ้าไม่มีปัญหาเรื่องชิปประมวลผลแล้วชิปประมวลผลที่ขาดไม่ส่งผลไปถึงฮาร์ดแวร์ส่วนอื่นๆนะ <laughs> ตอนนี้กลัวอย่างเดียว กลัวโรงงานเหล่านี้เนี่ยพอมันผลิตไม่ทันแล้วกลัวช็อต พอช็อตปุ๊บเนี่ยผลิตอย่างอื่นก็ไม่ทัน memory เดี๋ยวแรมก็ไม่พอเดี๋ยว storage ก็จะตามมาอีก ยิ่งไปกันใหญ่เลยนะครับแหมเศรษฐกิจกำลังไปได้ ในขณะที่ประเทศไทย <sighs> ยังไม่ได้วัคซีน
ล้ำหน้าโชว์